กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Synology Talk ในสัปดาห์นี้นะฮะ วันนี้เท่าที่เห็นก็คือเราจะมาอยู่กับ Synology ตัวใหม่ล่าสุดครับผมรุ่นนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไง เดี๋ยวเราค่อยๆทยอยดูนะครับ ชื่อรุ่นเขาก็คือ ดี เอส หนึ่งหกสองหนึ่ง plus นะครับ ก่อนอื่นฮะเรามาดูรอบๆกล่องกันก่อนด้านหน้า ตอนนี้ก็ เขาจะมีบ่งบอกอยู่ครับว่ามีแรมมาเท่าไหร่มี ซี พี ยู เป็น สี่ core นะครับ แล้วก็ เป็น option ใส่ สิบ กิก เป็นการ์ด สิบ กิก ได้ด้วยนะฮะ นอกจากนั้นก็ระบุมาว่าสามารถเพิ่มแรมได้เช่นเดียวกัน มาดูด้านหลังนะครับ สามารถใส่ เอส เอส ดี ในขนาด สองจุดห้า ได้ ตัว Hard Drive ก็คือ สามจุดห้า นิ้ว มีพอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ จำนวน สาม พอร์ต แล้วก็มีพอร์ต eSATA อีก สอง พอร์ต ไว้สำหรับ expansion ขยาย expansion ได้นะครับ ก็คือตัวเลข สิบหก นี่แหละที่บ่งบอกว่าสามารถขยายได้อีก โดย Physical แรกเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะสามารถใส่ bay ได้ หก bay ก่อนนะฮะ แล้วค่อยขยาย expansion อีก สอง ตู้นะครับผม มีพอร์ต LAN หนึ่ง กิก ให้ถึง สี่ พอร์ตนะฮะ สามารถทำ link aggregation ได้ ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าด้านในเป็นยังไงนะครับอ้อเกือบลืมไป ถ้าเป็นสินค้าที่มาจาก ดิจิตอลคอม นะครับ จะมีสติ๊กเกอร์ คิว อาร์ Code ให้ทุกท่านเนี่ยสามารถสแกนแล้วก็ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิพิเศษในการส่งเคลมสินค้ารวดเร็วกว่าปกตินะครับ รวมไปถึงสามารถถามคำถามด้านเทคนิคและทุกๆเรื่องที่สนใจได้ด้วยนะครับผม เอาละฮะ เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลย กุญแจครับไว้ล็อก bay เนาะล็อก bay ไม่แน่ใจเห็นไหม ตรงนี้ แล้วก็มีให้สายแลนครับมาสองเส้น นะฮะมีตัวน็อต ให้ขันตัวฮาร์ดไดรฟ์เนาะแล้วก็มีปลั๊กครับ ตรงนี้ ประมาณนี้สำหรับกล่องด้านบนสุด โอเคครับผมก็ตอนนี้เราแกะกล่องมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เป็นหน้าตาของตัวเครื่องนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยก็คือจะมี bay ทั้งหมด หก bay นะครับมาให้ใส่ฮาร์ดไดรฟ์ก่อน ซึ่งขั้นตอนการใส่ก็ง่ายๆครับกดข้างล่างแล้วก็ดึงออกมาตามปกติเนาะหลายๆท่านคุ้นเคยกันดีนะครับ แล้วไอ้จุดข้างล่างตรงนี้คืออะไรนะครับ เป็นจุดสำหรับเสียบกุญแจเมื่อกี้ที่ผมชูไปให้นะครับสามารถบิดไขแล้วก็ล็อกได้ bay พวกนี้จะไม่สามารถเปิดออกมาได้นะครับ ดี เอส หนึ่งหกสองหนึ่ง plus เนี่ยถามว่ามันมาแทนรุ่นอะไรครับ รุ่นเดิมเนี่ยคือ ดี เอส หนึ่งหกหนึ่งแปด plus ที่ประกาศ อี โอ แอล ไป ความแตกต่างจริงๆ แทบจะไม่มีเลยฮะ มีอย่างเดียวก็คือตัว ซี พี ยู เขาย้ายค่ายครับผมจากเดิมเป็น Intel นะฮะ ตอนนี้เป็น เอ เอ็ม ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ speed เพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น สองจุดหนึ่ง ก็คือกระโดดขึ้นมา เป็น สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์นะฮะ แค่นั้นเลยนะครับ ที่เหลืออย่างอื่นเหมือนกันหมด ด้านหลังมีอะไรบ้าง มีช่องเสียบปลั๊กเอ่ออันนี้เป็นพอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ แล้วก็มีพอร์ต แลน นะฮะ มี power พัดลม สอง ตัว รวมไปถึงพอร์ต eSATA ครับที่ผมบอกไปว่าสามารถขยาย expansion ได้อีก สอง ชิ้นนะครับ รวมสูงสุดก็คือ สิบหก สิบหก bay ช่องที่สำหรับใส่การ์ด พี ซี ไอ ครับ เพิ่มการ์ด สิบ กิกได้นะฮะ ตามความต้องการได้เลย เท่านี้เลยหน้าตาประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผ่านช่องทาง ไลน์ โอ เอ ของเราได้นะครับ หรือว่าทักทาง Facebook มาก็ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ ดิจิตอลคอม กันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ Synology Talk เจอกันครับ บ๊ายบาย